วันนี้อากาศดีนะคะ วันนี้โบก็เลยมาปั่นจักรยานเล่นนะ นี่เห็นวิวข้างหลังนะคะ สวยมากเลย คือโบไม่เคยเห็นเขาปลูกดอกไม้สีเหลืองในเดือนเอ่อมกรา <laughs> เอ้ยไม่ใช่มกราเดือนตุลาคมนะคะ ก็ เป็นอะไรที่ เออดูแปลกตาดี เพราะว่าแต่ก่อนเขาจะ ปลูกช่วงพฤษภามิถุนายนนะ แล้วก็ เออเพิ่งเคยเห็นว่าเขาก็ปลูกช่วงนี้นะ เดือนตุลาคมนะคะ แบบนี้นะคะ ใกล้ๆดอกก็จะประมาณนี้ เป็นทุ่งสีเหลืองสวยมาก เขาน่าจะปลูกเอาไปทำน้ำมันพืชอะไรอย่างเงี้ย
Papa, ist dein Reifen nicht so groß?
ป่ะเดี๋ยวเราวันนี้โบก็มาปั่นจักรยานนะคะ ป่ะเดี๋ยวเราปั่นไปกันต่อ
Take me back to a place where I felt at home. Take me back to a day when we weren't alone. Take me back to an age when the world felt small. Way back before we blew it all. Take me back to a place where I felt at home. Take me back to a day when
ตอนนี้โบก็ปั่นมาเรื่อยๆนะคะ อยู่ตรงกลางสวนดอกไม้สีเหลืองแบบนี้นะ ตอนนี้ก็อุณหภูมิ สิบแปด องศานะคะ เฮ้ย เดี๋ยวเรากำลังจะคิดอยู่ว่าเราจะขับไปไหนดี ตรงนี้เขาก็จะมีไอ้ ที่ดักยิงสัตว์นะคะ ขึ้นไปหลบอยู่ข้างบนแล้วก็แบบ ยิงกระต่ายยิง กวางอะไรอย่างเงี้ย วิวสวยแต่ว่าโบไม่ได้เอาขาตั้งกล้องมันก็จะ ไม่ได้เอาขาตั้งกล้องมามันจะถ่ายยากก็เลยไม่ค่อยได้ถ่ายเท่าไหร่อันตรายนะขับรถ ดีที่ตรงนี้มันไม่มีคนนะคะ แต่วันนี้ท้องฟ้าสวยมากแล้วก็ ต้นไม้เปลี่ยนสีหมดแล้วนะ เปลี่ยนมาได้อาทิตย์กว่าแล้วนะคะ ตอนนี้มันก็เริ่มจะเหี่ยวๆหมดแล้ว ตอนนี้โบก็วางแผนจะ ขับเข้าไปในป่ากันนะคะ เดี๋ยว เราไปดูว่าเราจะไปโผล่ที่ไหนนะ โอ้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 โห โคดี้เข้ามาในป่าอยากหาเห็ด ตอนนี้เราแวะจอดเพื่อที่โคดี้อยากดูเห็ดนะคะ โคดี้ชอบชอบเห็ดมากโอ้อะไรอะลูก โอ้โคดี้เห็นเห็ด เห็ดอะไรเนี่ย น่าเกลียดจัง ยึกยือยึกยือยังไงไม่รู้ <laughs> มันมาไม่ค่อยชอบอ่ะ มันเป็นตุ่มๆ
Willst du einen mitnehmen?
เสาร์ที่แล้วพาโคดี้ไปดูเห็ดที่ป่าอีกที่หนึ่งนะ โคดี้ชอบมากค่ะ เห็นเห็ดแล้วแบบ โอ้โห ตื่นตาตื่นใจตรงนั้นก็เห็ด ตรงนี้ก็เห็ด
Mal
ทำไมของจริงมันมืดมากกว่า เออที่เห็นในกล้องนะ ตอนนี้มันเริ่มจะค่ำๆแล้วนะคะ แล้วเส้นทางเนี่ยโบไม่เคยขับไงไม่เคยมานะ ก็เลยคิดว่าเราจะกลับกันดีกว่า คงจะไม่เข้า คงจะไม่ไปลึกกว่านี้ เพราะว่ามองอะไรไม่เห็นแล้วนะตอนเนี้ย คือมองข้างหน้ามันเป็นทางหรือเป็นอะไรเราก็ไม่รู้นะคะ ไม่เคยมา แต่มันก็เป็นทางอยู่เนี่ย แบบเนี้ย คือเหมือนเขาถางให้เป็นทาง โอเค เดี๋ยวเรากลับกันดีกว่า ตอนนี้เราก็ปั่นออกมาจากป่าฝั่งตรงข้ามโอ้ฝั่งตรงข้ามนู้นแล้วนะคะ แล้วข้ามถนนมาแล้วก็ ปั่นกลับมาทางฝั่งบ้านเรา เพราะว่าบ้านเราอยู่ข้างบนนู้นตรงนู้นนะคะ เดี๋ยวเราจะมาปั่นแถวในป่าทางฝั่งบ้านเราดีกว่า เพราะว่าเราชินทางแล้วนะคะ ทางนู้นเราไม่ชิน
Ja, aber da gibt es noch ganz viel davon jetzt.
ทางนี้ก็จะเป็นทางที่โบมาเดินเล่นประจำนะคะ เดินมาจากทางบ้านเราที่อยู่ข้างบน บ้านเราอยู่ข้างบนทางนู้น แล้วเราก็สามารถเดินนี่มาเล่น แล้วโบก็ไปจับโปเกมอน ตรงนั้น ตรงเหมือนประปาอะไรสักอย่าง เป็นท่อประปาเขาสำนักเอ้ยไม่ใช่สำนักงานเป็นอะไรเขาไม่รู้ตรงนู้น ไปจับโปเกมอนแต่ก่อน เพราะว่ามันเป็นเสาเสาหลักเสาเดียวที่หมู่บ้านนี้นะคะ ที่ว่าปั่น ปั่นเพิ่มบอลได้ <laughs> ไป เดี๋ยวเราปั่นจักรยานไปกันต่อ Let's go คุณมาร์ค เขาได้เจออะไรครับเขาได้เจอเห็ด โอ้
Was ist das?
เขาได้เจอ เห็ดเยอะแยะเลย
Guck mal. Was ist das für ganz viele im Baum. Mal drüber.
เข้าป่าแบบนี้ต้องระวังไอ้
Das ist doch da drüben.
ตัวเห็บ มันชอบเกาะ เกาะแล้วมันทำให้พอมันกัดเราเราจะป่วยนะคะ เหมือนที่แบบจัสตินบีเบอร์ที่เขาโดนกัด แล้วเขาก็เป็นอะไรอะ่ะ เกิดอะไรขึ้นอ่ะ ก็จำไม่ได้เหมือนกัน แต่ก็กลับบ้านต้องเช็คนะ อันนี้คืออะไรเนี่ย เป็นอะไรรูปทรงแปลกๆ ข้างๆกันก็น่าจะเป็นหอยทาก แล้วในป่าแบบนี้พี่มาก็มาเสาร์ที่แล้วอ่ะ มันอยู่ใกล้บ้านก็จะพาโคดี้มาหาดูเห็ดนะคะ แล้วก็กลับบ้านไปพกติดตัว เห็บติดตัวไปสองตัว ดูเห็ดเฉยๆเราไม่ได้จับนะคะ เพราะว่าเราไม่รู้ว่าไหนมีพิษไม่มีพิษนะ ส่องดู ส่องดูเห็ดที่มันขึ้น ก็เป็นอะไรที่สวยดีนะ ถ่ายรูป
Das an, das da.
เจอเห็ดอะไรก็ไม่รู้เนี่ย
Mama, komm zu mir.
โมเมนต์
Mama.
เห็ดอะไรก็ไม่รู้ อู้นี่ก็มีเห็ดเน่าๆ
Ja, doch, da ist ein ganz großes.
ฟู
Das sind ganz viele. Ja.
ตรงนู้นก็มีเห็ดเน่าๆ เห็ดพิษ
Ja, und Orangene, oder? Was ist das? Orangene Pilz.
เป็นดงเลยนะคะ ดงเห็ด
Schau mal hier.
มันคือกอเห็ด <laughs> กอ เห็ดที่แบบว่า
Kann man die mitnehmen?
Nee, das sind für die Tiere zum Essen.
ใหญ่ มาก
Das brauchen die.
มีใบไม้ร่วงอยู่ข้างบน เดี๋ยว ลองหยิบใบไม้ออก
Brauchen die zum Essen.
Papa, ich will noch welche. Guck an die Baumstamm sind noch welche.
Wo? Da hinten?
Ja, da hinten.
ที่บ้านมีหนังสือเห็ดอยู่เล่มหนึ่งนะโคดี้รู้ทุกอย่างเลยอันไหนกินได้กินไม่ได้
Was ist da einer?
<laughs> เพราะมันมีสัญลักษณ์บอกนะ
Ein Lila.
มีสัญลักษณ์ว่าถ้ากินไม่ได้มันก็จะเป็นรูปกากบาทสีแดงนะคะ
Nee.
Guck, da ist
แล้วนางก็ชอบนั่งดูชอบ
Mhm.
große.
เปิดดู
Ja.
Papa, guck mal.
ก็ เป็น
Da ist ein ganz große.
Und lila.
ช่วง เห็ด
Lila.
แฟนคลับเห็ดนะคะตอนนี้
Guck, guck mal, da ist einer.
อะไร ครับลูก โอ้โห ใหญ่มากเลยครับลูก เห็ดใหญ่มากเลยครับ หมดยัง
Jetzt kommen wir nicht weiter rein, das geht's nicht weiter rein.
Doch, da drüben sind noch Bütze.
Aber da ist es zu eng, da kann man nicht mehr laufen.
Doch, da drüben
Nee.
Wo ist die Bütze?
Gehen wir mal noch weiter, vielleicht gibt es noch mal einen Weg.
Wo ist unser Fahrrad? Noch da, oder?
Ja, komm. Sonst nimm die.
ตอนนี้โบก็กำลังปั่นจักรยานกลับบ้านแล้วนะคะ เย็นแล้วเนาะ ก็ปั่นออกมาจากป่าข้างหลังนี้เนาะ แล้วก็ปั่นกลับบ้านทางนี้นะคะ ใกล้ถึงละ ประมาณสองสามนาที แต่อากาศดีมากเลยวันนี้นะคะ คนออกมาล่อนเครื่องบินเล่นกัน เต็มท้องฟ้าเลยวันนี้ มีช่วงหนึ่งที่ไม่ได้ยินเสียงเครื่องบินออกมาล่อนกัน ก็เป็นแบบพวกคนมีกระตังอะนะ <laughs> เขาก็จะมีเครื่องบินส่วนตัวไว้มาล่อนเล่นเวลาอากาศดีๆเนาะ เราก็มาล่อนจักรยานเล่นกันดีกว่า วันนี้โบก็ไม่ได้ตั้งใจจะมาถ่ายนะ ก็พอดีเห็นวิวแบบข้างทางเออเขาปลูกดอกไม้แบบเป็นทุ่งสีเหลืองนะคะ สวยมากโบก็เลยลองถ่ายเป็นคลิปไว้ดีกว่าวันนี้ คราวนี้ก็ปั่นกลับบ้าน ไปดูวิวเพลินๆดีกว่า โอ้ยขึ้นเนินเดี๋ยว ขอเปิดสวิตช์นี้ก่อนนะโบไม่ได้เปิด <laughs> ปั่นขึ้นไม่ไหวนะบนเนินอยากให้บ้านเราอยู่ฝั่งนี้มากเลย เพราะว่าวิวบ้านที่อยู่ฝั่งนี้วิวดีมาก แต่บ้านเราอยู่ข้ามฝั่งถนนไป ก็จะไม่ได้วิวแบบนี้นะคะ โอ้ถ่ายยากอะขับจักรยานถึงบ้านแล้ว และนี่คือบ้านของเราถึงแล้วนะคะ คือ เย้ Mission complete <laughs> ก็เดี๋ยวอาทิตย์หน้าโบจะไปโดโลไมท์นะคะ เดี๋ยวก็มารอติดตามดูกันนะ วันนี้ก็มาถ่ายคลิปสั้นๆนะคะ ไม่ได้ตั้งใจถ่ายด้วย โอเค บ๊ายบาย สวัสดีบ๊ายบายแล้ว <laughs> บ๊ายบาย